พี่เอกครับทำไมถึงตัดสินใจเข้าสู่สนามการเมืองครับ
จริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับแล้วก็ถ้าเอาเรื่องของการเมืองเนี่ยพี่เองอยู่ในวงการเมืองมาประมาณเกือบ20 ปีแล้วอยู่มานานแล้วนะครับครั้งนี้ก็มองว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีความพร้อมในหลายๆด้านนะครับแล้วก็ทำการเมืองเหมือนทำการเมืองใหม่เลยนะครับวันนี้พรรคภูมิใจไทยทำการเมืองแบบที่ทุกๆพรรคอยากเห็นก็คือมีรัฐมนตรีที่ไม่ต้องมีโควต้าเลยเอาคนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยมาทำหน้าที่รัฐมนตรีพี่ว่าคนกรุงเทพชอบมันตอบโจทย์คนกรุงเทพ
กังวลไหมครับเพราะว่าภูมิใจไทยไม่เคยได้สสในกรุงเทพเลย
ก็เราต้องตีไข่แตกให้ได้สิ เราต้องตีไข่แตกให้ได้ในรอบนี้นะครับ
มั่นใจไหมครับเพราะว่าคู่แข่งในเขตของเราก็เรียกได้ว่าแน่นเหมือนกัน
พี่ว่าเขตสายไหมเนี่ยมีคู่แข่งที่มีคุณภาพทุกคนเลยนะครับก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนจะตัดสินใจเลือกนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนชาวสายไหมด้วยครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกพรรคภูมิใจไทยครับในการเลือกตั้งนี้
พี่ว่า ไม่ใช่แค่พี่นะวันนี้พี่จะบอกว่าผู้สมัครเนี่ยที่มาสมัครพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแต่ละเขตเลือกตั้งเนี่ยมีมากกว่า1คนอย่างเขตสายไหมพี่เนี่ยมีหลายคนมากมันบ่งบอกว่าวันนี้ พี่น้องประชาชนตอบรับ และพี่จะบอกว่าผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีทั้งอดีตข้าราชการอดีตกัปตันอดีตนักบินแอร์โฮสเตสดารามาหมดเลยนะครับมันมีความหลากหลายในตัวพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับ
ฝากถึงแฟนๆในเขตสายไหมได้ไหมครับ
ครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอให้ตัดสินใจเลือก คนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบครับ
โอเค